สวัสดีครับ
หน่อยนึง
กินข้าวนะครับ กินข้าวเช้านะครับ
อันแต่เราพอดีแล้วแม่
แกงผักหวานนะครับ
จางหน่อยนึงแต่เราพอดีไม่ใช่
อืมครับ แกงผักหวานแล้วก็ลวกผักนะครับ
กูรู้สึกว่า ว่ามันสิจางหมด
ลวกผักนะครับ
ตัวนี้ก็
น้ำปลาก็ซื้อมาเลยเด้อมันจางก็ใส่น้ำปลาก็ได้เด้อ
พอดีอยู่หมา
ใส่น้ำปลาก็ได้เด้อ อืม
นะฮะ
ถ้ามันเข้มก็เติมน้ำ ถ้ามันจางก็
คือน้ำปลา
เออใส่เกลือ มีสองอย่าง
อาวุธเรามา อาวุธอาวุธลับ อาวุธลับ
บูดบ่อัน
ไปกินข้าวกับตาเด้อกินข้าวกับตากับยายเด้อ เอาอยู่บ่น้ำปลา
บอบ
เอาก็ได้
แซ่บอยู่
เออเออพวกว่าหาน้ำเห็นบ่ ประเดิมก้อนหมูเลยนะ
เอามีตัวหนึงแล้วลงไว้ใช่ไหม
อืม
มันซื้อของนะห้าสิบบาทก็ไปตัวนี้ได้อัน ผักหวานเนาะ
เออแมนอยู่ช่วง แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหลายอะขายบ่ออก เห็นมาเขาลอกขายแล้วเขาจะขายคนใส่ถุงมาขายอัน อันรถตลาด ถุงละสามไม่ไปซื้อ
มันตรงในเช้าเนี่ยห้าสิบบาทเด้อ
นั่นล่ะ
บ่มีไอ้ซื้อแล้วบาทเนาะแต่ว่าบัดนี้เราก็ซื้อ
เอาในพี่มาเลย จำครับ ลวกผัก
หลิงมันถึงจักบ่ว่าแม่มันหลอกหลอกลูก
ฮะ
ถ่ายคลิปอยู่เฮ้ย
เออ <laughs> ลืม พวกผักหวานอยู่นี่มีแต่ก็เดี๋ยวนี้ตายแล้วมั้งเนาะ
ไม่ใช่
อยู่บ้าน เขาไปเก็บไว้กับเจ้าตอนนี้
เขาบากลงเลย
อืม
คนสูงๆน่ะ
อืม
เขาบากลง
ส่วนของมนุษย์
อยู่โพ่นคือกันอยู่โพ่นของโพ่น
อืม ต้นโพนช่องโพนนั่น
เขาบาก
อืม
ผู้จ้างคนบาก
<coughs> ไปเก็บกับท่านไปเก็บกับท่านบักน้ำบ่
ครับสิ
อืม
เนี่ยเมื่อวานนี่แซ่บน้ำเนาะมันหอมๆพร้อม
แต่มาไว้หน้ามันคือหอดนะ มันคือไก่
อืม ต้มอึ่ง
แล้วคือไก่มาจันเขาอยู่เหือน
เพิ่นแซ่บต้มอึ่ง
ไปตักสองเหือให้เรา
อืม
แกงอยู่บ้านผัดแกงอยู่บ้านนะผัด มันอันนั้นไม่ใส่หลายอันมันบ่แซ่บ มามาแกงให้ อันนั้น
แกงแกงแต่ของหวานร้อนๆเออ
เออแกงแต่ผักหวานใส่ ผักบัวใส่ ดอกกระเจียว
อย่างนี้จ๋า
มันจ้าบ่เลย
อืม
หวงหม่องหวงบ่อนหวงแนวกิน
อืม อืมอืมอืม แต่เจ้าของบ่กินไปกินขี้ควายขี้งัว อ๋อพูดข้ากินงัวขึ้นไป
เออไปคาบมา
มันเอาหยังมาไล่ลงบัดนี้ เดี๋ยวมื้อเช้าลงมาเบิ่งโอ้
ขี้งูแข็งเนาะ
ขี้งัวแห้งว่ะ มันมีฟุตตีน
<laughs> มันบ่แม่นจังซั่นเขาเอาไปกัดสิ คือว่าโมจิคือกัน เพื่อนเฮาหกๆมันยังเลยบอกโมจิได้เอาข้ามมากัด มีฟืนมีหยังเอามากัด
คันเราเลี้ยงในเมืองก็ เบิดละโตจริงฮะ
เออ
แม่นอยู่หั่น กินพอเป็นยา
<laughs> กินมันอิ่มเหมือนเนาะ
เออกินพอเป็นยา
บ่อิ่มบ่เศร้าแล้วคนเรากินข้าว
อีกสองนาที กินพอเป็นยา โอ้หนาวอีก
เออเขาว่า พายุเด้ พายุฟ้าคะนองพร้อมเด้
โอ้ โอ้มี เอา
สมมุติลมแห้งๆมาแต่ว่าข่อยจะไปนอนไส
ใช่แล้ว
เนาะ
ก็ไปนอน
ลม
ลมไม่แห้งบ่
อืม
หนี
คือว่าปอจะไปนอนที่เหลือ
เออคอหมดแล้วเจ้า
ของหนูเนาะ
ฮะ
คอหนูหมดแล้ว
ของหนูอะไรเนี่ย
อืม แต่เรื่องไปนอนน้ำเกลือก็ไม่ได้ย่านย่านมันหาเก็บลง
คนคนยังเจ้าน่ะบ่
ละไปนอนนี่ไม่ได้ ก็ได้โอ้โห
ลงรถบ่
เอาลงรถ
น้องลูกแห้งแห้งเป็นแต่ตกจหู
มันโตกเหรอ
บางอันเพิ่นเอเถง อันเทเก่านะลงมาเบิ่ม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 
บิ๊กคลิปไปแน่
อัน
คนเลยบ่
ลูกคนนอนทางเถิงพอเพิ่นมาดีตลาด มีมั่นใจในการเอ็ดเถงเพิ่นเลย
หมดแล้วเนาะ
อันนั้น เอามาอยู่คนคู่ก็อย่างหรอก ลมแห้ง
นมแห้งอยู่ในขวดแบบบ่ล่มกระโดดเลย
อืม ลูกเมียก็ต้องเบิด
ปล่อยลงมาอยู่ขวดพี่แหล้ว
อืมสิเลยคอยมันอยู่ รถออก
ใบไผ่
มันจะไปด้านหัว นี่แหละ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ